ครับ กราบสวัสดีครับ เอฟ ซี ไม่รักนักสู้วิชาปลูกขนมต้มทั้งหลายนะครับ วันนี้ก็เป็นคิวของมวยมันวันศุกร์นะครับเมื่อวานนี้ก็ถือว่า ไม่ลาบเท่าไหร่นะครับไม่ลื่นเท่าไหร่นะครับก็ ก็ดังที่ผมบอกแล้วนะครับหมัดมวยมีอะไรเป็นไปได้หมดนะครับวันไหนที่มันต่อยดีก็ดีจริงๆนักมวยนะครับ วันไหนที่ต่อยไม่ได้ออกอาวุธไม่ได้มันอืดอ่ะก็คือ มันอืดอ่ะนะ ขึ้นเวทีกับอยู่ข้างล่างมันไม่ไม่เหมือนกันนะครับนะ บางวันก็ดี บางวันก็เหมือนจะบินได้บางวันก็เหมือนจะเดินไม่ออกก็ดังที่ผมบอกตามคลิปที่ผมเน้นไปให้นะครับ อ่ะ มาวันนี้นะครับ ก็ น้ำหนักเนื้อตัวนะครับของศึกมวยมันวันศุกร์ ถ่ายทอดสดทาง ช่อง ทู โฟร์ ยู ยี่สิบสี่ นะครับช่วง สิบแปดนาฬิกาแล้วก็ ช่วง ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะครับ ช่วงนั้นก็มีตัวรักตัวชอบอยู่ตัวเดียวนะครับช่วง ยี่สิบนาฬิกา แล้วก็ช่วงนี้นะครับ ก็มีการปรับเปลี่ยนกันอยู่พอสมควรนะครับก็คือคู่หนึ่งเนี่ย คู่หนึ่งแรกเริ่มจะเป็นช้างมงคลกับเพชรบึงกาฬนะครับพบกับ ช้างมงคลกับเพชรบึงกาฬนะครับแต่ทีนี้ว่าเอาเจ้าช้างศึกมาต่อยคู่สองครับโดยต่อยกับเจ้าคัดสิกซึ่งเจ้าคัดสิกมีคิวเจอกับเจ้าเพชรเดินชน เพชรเดินชนกับเพชรบึงกาฬวันนี้ไม่มาครับคู่แรกเลยดึงมา เสียบข้อเว้นแทนทั้งคู่แต่มีคิวอยู่แล้วนะครับก็คือเจ้ายอดขุนศึกรถสวยใจเจตนะครับแล้วก็ ต่อยกับเจ้าพลังหนุ่มเกียรติชยุทธนะครับคู่แรกนะครับ ก็คู่สองนี้ก็เพิ่มเป็นหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์นะครับหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์ คู่คู่แรกก็หนึ่งร้อยสิบสามปอนด์เหมือนกันนะครับ ตามคลิปแรกที่ผมลงไปนั้นมันเป็นหนึ่งร้อยสิบสองนะครับ คู่แรกกับคู่สองนะครับ ก็กลับย้อนไปดูที่คลิปคลิปแรกก่อนก็ได้นะครับนะเพื่อความเข้าใจแล้วก็ ก่อนที่จะเข้าไปต่อสู้นะครับนะ อ่ะก่อนจะ เรียนน้ำหนักอะไรก็ต่างๆก็ฝากถึงผู้มีพระคุณก่อนนะครับสโมเบ็ดสามห้าเก้าเว็บแทงมวยออนไลน์เดียวสเต็ปออกตัวบางทุนจบที่เว็บเดียวนะครับ แอดไปก่อนนะครับแอดนำหน้า แอด สามห้าเก้า เอส บี โอ บี ที ครับลิงก์อยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ คู่แรกนะครับซึ่งมาแทนนะครับนะมาแทน อ่าไม่ใช่แทนคือสลับสับหลับสลับดอกนะครับสลับสับเปลี่ยนกันเฉยๆนะครับแต่ในคลิปนั้นไม่มีเลยรายชื่อสองคนนี้นะครับหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์ยอดขุนศึกรถสวยจ่าเจตนะครับ พบกับเจ้าพลังหนุ่มเกียรติชยุทธนะครับ ช่วงนี้นะครับรถสวยจ่าเจตนี่กำลังมาแรงนะครับนะบอกได้เลยนะครับ รถสวยจ่าเจต ต่อยทีไรนี่ รู้สึกจะ มีลุ้นตลอดนะครับถึงเป็นรองก็มีมานะครับถึงจะเป็นรองก็ต้องมีโดดมาให้บังตัวไอ้บังกินสองข้างได้นะครับ อ่าคู่แรกก็ชอบไปที่ของรถสวยจ่าเจตนะครับยอดขุนศึก รถสวยจ่าเจตนะครับเจ้าพลังหนุ่มก็ มาลด ศูนย์จุดเจ็ด นะครับพลังหนุ่มเจตชยุทธลด ศูนย์จุดเจ็ด อ่าเจ้ายอดขุนศึกก็ ไม่มีปัญหาครับวันนี้ไม่น่ามีปัญหาทั้งคู่เลยนะครับน้ำหนักนี่รู้สึกจะ ไม่มีปัญหาเลยนะครับนะไม่มีปัญหาเลยนะครับ เจ้าช้างมงคลกับเจ้าไอ้นี่ก็ มันมันน่าจะรอดนะมันน่าจะได้แต่ว่าไม่ค่อยชอบอ่ะ ชอบไอ้คลาสสิกนะครับคู่สองอ่ะ เอามาต่อคู่ที่สองนะครับเจ้าช้างมงคลสพงษ์อมรนะครับพบกับเจ้าคลาสสิกพุ่มพันม่วงนะครับ รายละเอียดต่างๆนั้นก็อยู่ในคลิปแรกแล้วนะครับนะสำหรับท่านใดที่มาใหม่ก็ ที่เข้ามาชมใหม่ก็กลับไปอยู่ย้อนหลังได้นะครับนะ ช้างมงคลนี่อายุนี่มันก็ไล่ๆกันนะไม่ไล่สิช้างมงคลรุ่นน้องเยอะเลย ช้างมงคลสิบเจ็ดเจ้าคลาสสิกนี่หรือเจ้าบักโจ้พุ่มพันม่วงนะ ยี่สิบสองนะครับจากชัยภูมิช้างมงคลนี่จากสงขลานะครับมวยขวาเหมือนกัน ช้างมงคลสารฝันนา สารฝันกีฬานาทวีเดิมอ่ะนะ เจ้าคลาสสิกนี่ก็คือเจ้าบักโจ้แหละนะครับ คู่นี้นะครับผมก็คิดว่ารุ่นพี่อย่างเจ้าบักโจ้หรือว่าคลาสสิกนี่น่าจะเอาอยู่นะครับ รุ่นน้องนี่บอกได้เลยว่าเก่งคือคือเก่งมากตอนนี้ช่วงนี้นะถือว่ากำลังพีชอะแต่ยังยังยังพีชไม่ไม่ไม่ถึงเพดานนะครับเพิ่มเมื่อมาปะปะอาวุธเจอกับเจ้าคลาสสิกแล้วหรือว่าบักโจ้เนี่ยผมว่าเจ้าบักโจ้เอาอยู่นะครับอ่ะ คู่แรกไอ้คู่สองชอบที่บักโจ้นะครับบักโจ้ หรือว่าคลาสสิกพุ่มพันธุ์ม่วงนะครับ มาต่อคู่รองน้องคู่เอกครับเป็นการแก้มือกันนะครับแล้วก็เป็นการ ชิงป้องกันแชมป์ด้วยนะครับป้องกันแชมป์ของเจ้าเพชรไทยแลนด์นะครับ อ่าเมื่อเช้านี้ก็ เพชรไทยแลนด์มาเกินจุดเก้านะครับพีรพัฒน์เกินจุดสี่นะครับ วันนี้นะครับ เจ้าเพชรไทยแลนด์วันนั้นนี่ ก็ถือว่า ที่ชนะไปวันนั้นก็ถือว่าไป สามยกเนี่ย เพชรไทยแลนด์นี่เป็นต่อหลายนะครับเป็นต่อไปพอสมควรนะครับ พอมาปลายยกสี่นี่เจ้าพีรพัฒน์ไล่ต่อยหมัดนี่ ดูแล้วเพชรไทยแลนด์มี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 เป๋เหมือนกันนะครับ ถ้าวันนี้พีรพัฒน์ เพิ่มความหนักเข้าไปอีกนะครับหรือว่าบี้เข้าไปหนักๆนะครับบี้ อ่าหรือว่า ไล่แขนให้ดีนะครับว่าเพราะว่าเจ้าเพชรไทยแลนด์มวยเข่านะครับอ่าอย่างเจ้าพีรพัฒน์นี่ก็เป็นประเภทที่ว่าเตะ เตะขาต่อยหมัดนี่ถ้าไปลักษณะเตะขาต่อยหมัดเนี่ยผมว่าน่าจะกินได้นะครับเพราะว่าร่างกายแล้วก็ หัวจิตหัวใจแล้วก็รวมไปถึงนาทรงนาเสียอะไรเงี้ยนะครับนะ มันเอื้อมันเอื้อทุกอย่างนะครับนะสำหรับเจ้า พีรพัฒน์วันนี้นะครับเอื้อในการที่จะ แย่งเข็มขัดจากเจ้าเพชรไทยแลนด์ได้นะครับ และน้ำหนักก็ไม่ใช่ปัญหาด้วยนะครับวันนี้นะครับผมคิดว่าพีรพัฒน์น่าจะ แก้มือได้พอได้ได้สำเร็จนะครับแล้วก็เป็นการที่ว่าเตรียมตัว แล้วก็ นำเข็มขัดกลับไปที่ค่ายได้นะครับ คู่รองนี่ผมชอบไปที่พีรพัฒน์นะครับนะ ต้นๆก็ ทำใจหน่อยนะครับผมคิดว่า ปลายๆเนี่ยผมว่าน่าเอาอยู่นะครับนะ ด้วยปอดใหญ่ที่ว่าปลายแรงมีฮึดตลอดอะนะเป็นเด็กที่มีความมีร่างกายที่แข็งแรงนะครับแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับ อ่ะจัดไปครับพีรพัฒน์จากอุบลนะครับ อายุเท่ากันสิบเก้านะครับมวยขวาเหมือนกันนะครับ มาต่อกันคู่เอกนะครับนะเป็นน้ำหนักพิกัดร้อยสิบยี่สิบปอนด์นะครับ คู่รองคู่รองนี่ป้องกันแชมป์ร้อยสิบแปดนะ ร้อยยี่สิบปอนด์เสาเอกมาเท่าพิกัดนะครับเพชรไพลินก็มาเท่าพิกัดนะครับ พูดถึง การที่จะได้ต่อยได้ต่อยบ่อยๆนะครับที่เราเห็นอยู่บ่อยๆนะครับก็คงจะเป็นเจ้าเสาเอกนะครับส่วนเจ้าเพชรไพลินนี่ก็นานๆจะได้ต่อยทีนะครับ ซ้อมเก้อมั่งซ้อมรอรายการรอรายการเก้อมั่งอะไรอย่างเนี้ยนะครับแต่เด็กก็ซ้อมอยู่ตลอดนะครับนะผมติดตามอยู่ตลอดนะครับนะผมติดตามดูตาม เฟซบุ๊กตามอะไรต่างๆนะครับนักมวยนี่บน เฟซบุ๊ก ผมมีหลายคนนะครับที่ทำการชกใน ศึกใหญ่ๆที่ถ่ายทอดนะครับผมติดตามอยู่ตลอดนะครับว่าอยู่ยังไงกินยังไงอยู่ยังไงแบบไหนนะครับนะก็เพชรไพลินนี่ก็ซ้อมอยู่ตลอดนะครับนะตามที่ผมเห็นนะครับตามที่ผมดูนะครับเด็กมีความตั้งใจนะครับ เป็น ซึ่งอยู่ในค่ายของศิษย์หนุ่มน้อยด้วยนี่ผมว่าไม่ธรรมดาครับดีกรีก็แชมป์ร้อยสิบแปดปอนด์ประเทศไทยด้วยนะครับสำหรับเจ้าเสาเอกนี่ก็แชมป์ร้อยสิบสองราชดำเนินนะครับ เสาเอกเสาโทก็พลาดไปแล้วนะครับวันนี้เสาเอกนะครับ แม่มวยคู่นี้นะครับ ประเภทที่ว่าชั้นเชิงหลักเหลี่ยมแพรวพราวเอาตัวรอดเก่งก็คงจะเป็นเสาเอกนะครับประเภทไพเพชรไพลินนี่โอ้โห หมอเนี่ยถ้าเกาะได้นะครับเข่าในเข่าในเนี่ยนะครับนะ เข่าในเนี่ยเด้งตีไล่แขนสกรูเสียบนะครับแล้วก็หมัด มีศอกนะครับศอกตั้ง ศอกตั้งศอก ทัดมาลานะครับ มีหมดนะครับนะ ศอกนี้ก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับศอกเจ้าเพชรไพลินนะครับ ล่าสุดนี่ไปไปชนะเจ้าซื่อสัตย์ด้วยนะครับ แล้วไอ้ส่วนเจ้าเสาเอกนี่ชนะกุมารดอยนะครับชนะเจ้ากุมารดอย แม่มวยคู่นี้นะครับผมชอบไปที่ความที่ว่าบ่อยๆนะครับที่เห็นบ่อยๆที่ว่าได้เห็น อย่างเจ้าเสาเอกนะครับ เพชรไพลินนี่ก็ถือว่าผมคิดว่าไม่มีม้วนเดียวแหละแต่ว่าราคาน่าจะมาเพชรไพลินมั่งอ่ะแต่ว่า สุดท้ายแล้วก็น่าจะเป็นเสาเอกนะครับออัจฉริยะนะครับเอาไปกินแน่นอนนะครับ เสาเอกเคซ่ายิมนะครับ สิบป๋าหมึกเดิมแหละนะครับอ่ะจัดไปครับเสาเอกนะครับ มองตามรูปเกมนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ อ่า ก็บิดเบียดกันไปเรื่อยคือก็คือแบบ ต่างคนต่างไอ้ราคาก็ ทำการค้าเนี่ยก็พอก็พอจะได้นะครับนะแต่สุดท้ายแล้วผมว่าน่าเจ้าเสาเอกนี่น่าจะเอาไปกินนะครับ เสาเอกอัจฉริยะครับคู่เอกนะครับ อ่ะก่อนจะไปถึงมวยรักมวยชอบมากๆนะครับมวยรักมวยชอบมากๆแล้วก็ มวยหน้ารองนะครับวันนี้มีมวยหน้ารองด้วยนะครับนะมวยหน้ารองมากๆเลยนะครับอ่ะ ก็ฝากถึงสโบเบตสามห้าเก้านะครับ add ไปก่อนนะครับ แอด สามห้าเก้า เอส บี โอ บี ที ครับลิงก์อยู่ใต้คลิปเหมือนเดิม อ่าและก็ท่านใดนะครับที่พอรู้จักฝรั่งนะครับฝรั่งหรือว่าชาวต่างชาตินะครับที่อยากจะฝึกวิชามวยนะครับนะ ผมมีครับผมมีสถานที่ให้ซ้อมนะครับผมมีที่พัทยานะครับเป็นพัทยากลางนะครับ เป็นพัทยากลางติดต่อมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม แปด ห้า หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้านะครับโดยครูมวยที่ว่ามีประสบการณ์สูงนะครับจากคนหนองบัวลำพูนี่แหละนะครับมีตั้งแต่มวยนักมวยที่เคยต่อยรุ่นเดียวกันกับผมนี่แหละครับนะ เขาไปทำการเปิดอยู่ที่นู่นเป็นเพื่อนรักกันเลยนะครับ เขาฝากมานะครับว่าถ้าใครรู้จัก ฝรั่งนะครับชาวต่างชาติที่อยากจะ ศึกษาศิลปะแม่ไม้ของปู่ขนมต้มของเรานะครับก็โทรมาได้เลยครับศูนย์ แปด สาม แปด ห้า หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้านะครับรับเป็นชั่วโมงนะครับเป็นชั่วโมงนะครับราคาคุยกันครับไม่ไม่ในช่วงโควิดนี้เราก็ มีส่วนลดด้วยนะครับมีส่วนลดด้วยนะครับ สถานที่การฝึกซ้อมก็คือพัทยากลางนะครับ อ่ะฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่รู้จักชาวต่างชาตินะครับ อ่าก็แนะนำมาเลยนะครับ สำหรับมวยรักมวยชอบมากๆวันนี้ครับหนึ่งเดียวนะครับหนึ่งเดียวเท่านั้นนะครับก็คือเจ้าคลาสสิกพุ่มพันม่วงนะครับ คลาสสิกพุ่มพันม่วงครับเป็นหนึ่งเดียวที่น่าเทหมดหน้าตักในวันนี้นะครับคลาสสิกพุ่มพันม่วงนะครับ สำหรับมวยหน้ารองนะครับมวยหน้ารองนะครับ ผมคิดว่านะครับต้องเป็นรองแน่นอนครับพีรพัฒน์มวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าครับเป็นมวยที่หน้ารองให้เวทีหักเหลือเกินนะครับ ก็ครบถ้วนกระบวนความนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้หมดก็อย่าลืมนะครับนะ อยู่ตัวดีก็อย่าลืมบังทุนนะครับ หนาวแล้วนะครับนะมีอะไรก็ ช่วยกันดูนะครับว่าความปลอดภัยในร่างกายของเรานะครับอ่ะ รักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทยสวัสดีครับ